สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Avenger ภาค 5 และภาค 6 กันดีกว่า ก็เรียกได้ว่า Avenger ภาค 5 ภาค 6 เนี่ยจริง ๆ แล้วอะถ้าเรามาดูกันนะ หนังที่จะเชื่อมไปสู่มันเนี่ย จริง ๆ ก็มีหลายเรื่องเลยถูกไหมนะครับ แต่หนังที่เป็นการเปิดตัว Kang the Conqueror ในจักรวาล MCU ที่เป็นหนังนะ ก็จะมาใน Ant-Man Quantumania ถูกไหมแล้วก็ถ้าเป็นการเปิดตัวตัวของ Kang จริง ๆ เลยเนี่ย variant ของเขาอย่าง He Who Remains ก็มาก่อนหน้า Ant-Man มาในซีรีส์โลกินั่นเองครับ ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เชื่อมกันมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะนำไปสู่ Avenger ภาค 5 แล้วก็ต่อไปภาค 6 เลย คือ Avenger ภาค 5 กับภาค 6 เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อกันเหมือนกับ Avenger ภาค 3 กับภาค 4 อย่าง Avenger Infinity War แล้วก็ Avenger Endgame ครับ ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็มีมือเขียนบทอะมาต่อกันเลยนะ นั่นก็คือตัวของเจฟเลิฟเนสนั่นเองนะ ตัวของเจฟเองเนี่ยก็จะเขียนทั้ง Ant-Man Quantumania แล้วก็มาเขียนใน Avenger ภาค 5 ต่อด้วยนะครับผม แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาทำด้วยกับเจฟเลิฟเนสนะ ซึ่งก็เป็นคนที่สนิทกันมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือตัวของไมเคิลวอลดอนซึ่งไมเคิลวอลดอนเองอ่ะก็เป็นคนที่มีส่วนร่วมในการเขียนบทให้กับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness แล้วก็รวมไปถึงโลกิด้วย ซึ่งหลาย ๆ คนเองเนี่ยบอกว่าไม่ถูกใจเรื่องของ Ant-Man Quantumania มาก ๆ เลย แล้วก็รวมไปถึงตัวของ Michael Waldron เนี่ย Multiverse of Madness เองอ่ะก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบถูกไหมคนไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลย แต่อย่างน้อยเนี่ยไมเคิลอ่ะยังมีโลกิที่แบบว่าทุกคนเนี่ยดูจะชอบกันหมดเลยนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าอันแน่นอนถามว่ามันแย่ไหมออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แย่ถูกป่ะเพราะว่าหนังอเวนเจอร์เนี่ยมันก็รวมฮีโร่อยู่แล้ว แล้วก็มันค่อนข้างการันตีแหละว่าถึงจะเขียนออกมาไม่ได้ยอดเยี่ยมเท่าไหร่อ่ะแต่มันก็น่าจะออกมาสนุกได้ มันก็น่าจะออกมาถูกใจแฟนๆได้จากสเกลของหนังมันเองครับ แต่ Marvel เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเองอ่ะก็จะมีความพยายามที่จะอัปเกรดคอนเทนต์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ได้ไปเจอมือดีที่น่าจะทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่า แต่ยังไม่ได้มีการ confirm ว่าจะจ้างออกมา เพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยทั้งนักเขียนเองนะครับผมหรือรวมไปถึงนักแสดงเองเนี่ยก็ทำ strike กันอยู่ถูกไหมมีการประท้วงมีการหยุดงานกันอยู่นะครับก็ไม่สามารถทำงานได้ แต่จากข้อมูลล่าสุดนี้เองเนี่ยจากจอม spoil อย่าง My Time to Shine Hello ซึ่งเป็นคนที่ spoil ตรงมากๆเลย ก็ได้ออกมาพูดว่าทั้ง Avenger Kang Dynasty แล้วก็รวมไปถึง Secret War นั้นจะไม่จ้างผู้เขียนบทไปจนกว่าการ strike นี้จะจบลงนะครับผมซึ่งนั่นก็แปลว่าทาง Marvel อ่ะเขาไม่เอาตัวของ Jeff Loveness กับตัวของ Michael Waldron แล้วอย่างนั้นหรอ ตรงนี้เองเนี่ยก็มีแฟนๆ ไปถามเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งตัวของเจ้าตัว My Time to Shine Hello เองก็มาบอกว่าใช่ ตัวของ Jeff Loveness กับตัวของ Michael Waldron นั้นไม่ใช่ผู้เขียน Avenger Kang Dynasty แล้วก็รวมไปถึง Secret War อีกต่อไป ก็เท่ากับว่าจะมีการเปลี่ยนบทแล้วก็เปลี่ยนมือเขียนบทเลยนะครับ ตรงนี้ถามว่ามัน work ไหม อันเนี้ยเรายังตอบไม่ได้ถูกไหมคงต้องรอดูกันในหนัง แต่ถามว่าผลงานของเจฟเลิฟเนสเองเนี่ยอาจจะออกมาไม่ได้ประทับใจแฟนๆสักเท่าไหร่ แล้วก็รวมไปถึงไมเคิลวอลดอนกับ Multiverse of Madness แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเอา 2 คนนี้ทำอ่ะมันจะได้สิ่งหนึ่งที่คนใหม่มาอาจจะทำไม่ได้นั่นก็คือความต่อเนื่องกันถูกไหมเพราะว่าโลกีเองหรือว่า Multiverse of Madness เองอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่พุ่งตรงไปยังอีเวนต์ใหญ่อย่าง Avenger Secret War ได้เลย หรือว่าทางแบบ Ant-Man Quantumania อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ต่อกันนะคือมันเหมือนเอาคู่นี้มามันต่อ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 กันทั้งหมด แล้วก็ตัวของเจฟเลิฟเนสกับตัวของไมเคิลวอลดอนไหนก็สนิทกันมากๆด้วยนะครับ ก็อาจจะทำออกมาดีก็ได้ ซึ่งเอาจริงๆนะผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้า 2 คนนี้ทำจะออกมาเป็นยังไง แต่ดูจากเชิงเนี่ยคงจะไม่ได้เห็นแล้วเลยครับผมและนอกจากนี้เองเนี่ยทาง My Time to Shine Hello อ่ะก็ได้นี่มาด้วยนะ มาแนะนำด้วยว่าแบบ เราควรจะเอาใครมาเขียนบทดี ซึ่งมันยังไม่ได้ confirm ว่า Marvel จะเอาคนนี้มาหรือเปล่านะครับ แต่จากการแนะนำเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูง นั่นก็คือตัวของฟิลลอร์ดแล้วก็ตัวของคริสโตเฟอร์มิลเลอร์ทั้งสองคนนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นทีมที่ทำ Spider-Man Across the Spider-Verse มา ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ออกมาเสียงเดียวกันเลยถูกไหมแฟนๆ ออกมาเนี่ยบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆครับ และสิ่งสำคัญเลยก็คือทั้งสองคนนี้สามารถเล่นกับ Spider-Man จำนวนมากมายได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันโอเวอร์จนเกินไปอ่ะรู้สึกว่าเอาอยู่กับหนังระดับ multiverse มี Spider-Man 280 ตัวที่แตกต่างกันนะครับผมคิดดูดิ มันเอาอยู่ขนาดนั้นอ่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยถูกไหมที่จะทำอะไรแบบนี้ออกมานะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยแต่ละตัว Spider-Man อ่ะมี 95 ตัวเลยที่แตกต่างกันแล้วก็มีชื่อของตัวเองด้วยนะ รวมไปถึงกับวายร้ายเอง หรือว่าฉากแอคชั่นเอง การพัฒนาตัวละคร มุมตลก มุมดราม่า มุมโรแมนติก ทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลยครับสำหรับ Spider-Man Across the Spider-Verse และตัวของ Phil Lord เองเนี่ยก็เป็นคนเขียน Spider-Man Into the Spider-Verse ภาคแรกด้วยนะ Miller เองก็มาช่วย produce ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็คือแบบผลงานอ่ะมันค่อนข้างจะเครดิตดีมากๆเลย เขาก็เลยแนะนำว่าน่าจะเป็นคนนี้เนี่ยน่าจะเหมาะมากกว่า แล้วก็น่าจะทำหนัง multiverse ออกมาได้ยอดเยี่ยมเลย ด้วยเหตุผลที่พูดไปผมคิดว่ามันก็ make sense นะถูกไหมเพราะว่าหนัง Spider-Man Across the Spider-Verse อะสำหรับผมเองอะผมให้เป็นหนังแอนิเมชันที่ดีที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาเลยนะ คือแม่งแบบโคตรดีจริงๆอะให้แม่งแบบ100 เต็ม 10อะกูไม่เคยเจอหนังเรื่องไหนที่มันดีขนาดนี้มาก่อนในสายตาของผมเองนะแบบมันดีทุกด้านไม่รู้จะติตรงไหนเลยนะครับผมทำออกมาได้แบบยอดเยี่ยมสุดๆอะถ้าแบบได้เห็นฟิลลอร์ดกับตัวของคริสโตเฟอร์มิลเลอร์มาทำอเวนเจอร์จริงๆอะผมก็จะดีใจมากๆเลยคือแน่นอนล่ะเจฟเลิฟเนสหรือว่าตัวของวอลดรอนอาจจะทำออกมาได้ยอดเยี่ยม แต่มันอาจจะไม่สามารถยอดเยี่ยมได้เท่าแบบฟิลลอร์ดคริสโตเฟอร์มิลเลอร์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าให้ผมต้องเลือกเนี่ยนะครับผมแน่นอนแหละเลิฟเนสกับวอลดอนนะอาจจะมีความเชื่อมโยงต่อกันได้ง่ายกว่า เพราะว่าทำงานโปรเจกต์อื่นๆของ MCU ที่มันจะโยงเข้ามาใน Avenger เนี้ยมาก่อนแล้วถูกไหมแต่ฟิลลอร์ดกับคริสโตเฟอร์มิลเลอร์มันพิสูจน์มาจาก Spider-Man Across the Spider-Verse แต่ว่ามันคือยอดแห่งแอนิเมชันมันคือยอดของหนังจริงๆนะ ก็เดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าจะมีการ confirm อะไรยังไงมาเมื่อไหร่ แต่ผมคิดว่าจุดแข็งที่สุดจริงๆเนี่ยของ 2 คนนี้มันก็คือการที่ว่าพวกเขาเอาอยู่กับหนังที่เป็นคอนเซปต์ multiverse ไง แล้วแบบคิดดูดิ Spider-Man Across the Spider-Verse อะก็ยิ่งใหญ่มากๆแล้ว แต่ Secret War เนี่ยจะใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ย Marvel ต้องการคนที่เอาเรื่อง multiverse อยู่จริงๆ เพราะคาดว่ายังไงซะน่าจะมีพวกแบบ X-Men มี Fantastic Four มี Wolverine มีแบบทุกอย่างที่ Marvel จะเอื้อมมือไปเอามาได้อะมันจะต้องเข้ามาอยู่ใน Avengers Secret War ถูกไหม Avengers Secret War เองอะถูกเซตเอาไว้ว่านี่จะเป็นหนัง Avengers ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า Endgame ซะอีก และหลังจากจบ Secret War ไปเนี่ยอาจจะ ไม่มี Avenger ที่ใหญ่เท่านี้แล้วก็ได้อะคือแน่นอนละเดี๋ยวเขาอาจจะมีการ soft reboot หรือว่ามีการทำเรื่องอื่นอะไรไป Avenger มันก็คงยิ่งใหญ่แหละ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็น scale multiverse ที่แบบโอ้โหเอาทุกอย่างที่มันจะเอามาได้เอามารวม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 กันในหนังภาคเนี้ยนะ คือบอกไว้เลยว่ายิ่งใหญ่จนแบบไม่รู้จะยิ่งใหญ่ยังไงเลย Avenger Secret War เนี่ยนะครับผมเป็นแบบ bet ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดของ Marvel เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบเอาชัวร์เนาะแล้วคิดดูดิเราจะได้เห็นแบบอะไรวูล์ฟเวอรีนมาเจอกับ Avenger อย่างเงี้ยมันเป็นคอนเซปต์ที่แบบแค่คอนเซปต์อะมันก็ผ่านแล้วอะแฟนๆ ก็อยากดูสุดๆ แล้ว เพราะฉะนั้นถ้า Marvel จะต้องทำจริงๆ เนี่ยเขาก็อยากจะให้มันเป็นหนังที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูเลยแหละว่าจะเป็นยังไง ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับเรื่องราวของ Avenger ในวันนี้นะที่เราได้เอามาพูดถึงเรื่องราวของมือเขียนบทนั่นเองก็เป็นการอัปเดตสำคัญเลยนะครับ ซึ่งผมก็เชียร์เชียร์เลยนะ อยากได้มากเลยฟิลลอร์ดกับคริสโตเฟอร์มิลเลอร์เนี่ยท่านผู้ชมอยากได้คู่ไหนมากกว่ากันนะระหว่างเจฟเลิฟเนสแล้วก็ตัวของว a ลดอนกับทางตัวของฟิลลอร์ดแล้วก็มิลเลอร์ท่านผู้ชมอยากได้ใครก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้ก็แล้วกันนะ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ